โลกเรามีสายน้ำ ดื่มด่ำทั้ง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับความพยายามอันยืดเยื้อยาวนานของการชุมนุมของกลุ่มมวลชนกปปสซึ่งนำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นก็ถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายอย่างมากเหมือนกันนะครับเพราะทำให้คนหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกรุงเทพเองก็มีความ วิตกเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยนั้นก็ขยับเข้าไปใกล้ความเป็นรัฐที่ล้มเหลวมากขึ้นทุกขณะเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะมีการชุมนุมปิดล้อมสถานที่ราชการต่างๆบริษัทห้างร้านต่างๆจนไม่สามารถที่จะบริการประชาชนหรือว่าทำธุรกิจได้นะครับมีการทำร้ายร่างกายมีการข่มขู่คุกคามมีการพกพาหรือแม้แต่ขนอาวุธสงครามกันในกลางเมืองอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ดูเหมือนว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลรักษาการเองนั้นก็ดูจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับก็กลัวว่าจะมีการนำเอาสิ่งที่รัฐบาลรักษาการนั้นไปให้ศาลมีการตีความหรือว่าให้องค์กรอิสระมีการตีความก็เกรงว่าจะนำไปสู่การที่จะทำให้เป็นเรื่องที่ทำแล้วผูกพันต่อรัฐบาลชุดใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลนะครับซึ่งก็ทำให้หลายคนก็ตั้งคำถามแต่ว่าก็มีคนไทยคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนรักประเทศไทยคนหนึ่งเหมือนกันก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยก็ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วการชุมนุมของกลุ่มกปปสนั้นเป็นการล้ม ระบอบทักษิณหรือว่าล้มประเทศไทยกันแน่นะครับและถ้าหากว่ากปปสหรือคุณสุเทพเทือกสุบรรณสามารถที่จะล้มระบอบทักษิณได้ก็น่าที่จะมีการสร้างอนุสาวรีย์ให้กับคุณสุเทพในฐานะที่เป็นผู้ล้มระบอบทักษิณได้อันนี้ก็เป็นการแสดงท่าทีหรือว่าจะเรียกว่าเป็นทัศนะในการที่จะมองเรื่องนี้จะมองด้วยข้อเท็จจริงหรือจะมองด้วยการประชดประชันนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับหัวหน้าพรรครักประเทศไทยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
Suara kita melabuh tirai sutra bahasa ibunda Melayu tercinta. Nyanyian suara ini merentas sempanda Nusantara, mengembalikan legenda lingua franca di seluruh benua antarabangsa.
ขอเชิญร่วมรับชมและแสดงความคิดเห็นผ่านรายการสด สุหราปัตตานี เสียงจากปัตตานี ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ดำเนินรายการโดยคุณจอมเพชรประดับ สุหราปัตตานี เสียงของพวกเราเสียงจากปัตตานี
Sila ikuti dan memberi pandangan anda melalui siaran langsung Suara Patani setiap hari Sabtu dan Ahad jam lima hingga enam petang menerusi radio dan televisyen Thailand. Jabatan Penerangan bersama จอมเพชรประดับ Suara Petani, suara dari petani.
อย่างที่ทราบกันนะครับรายการฟันธงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็จะมีการเชิญเอานักการเมืองนะครับจากทุกขั้วทุกสีทุกฝ่ายมาพูดคุยเพื่อที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองหาทางออกร่วมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งในสองวันที่ผ่านมานั้นเราก็ได้พูดคุยกับทางคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับและเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับพลเอกสนธิบุญยรัตกรินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิไปแล้ววันนี้พูดคุยกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับหัวหน้าพรรครักประเทศไทยสวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ
ท่านพูดไว้ใน Facebook หลายประเด็นนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งคำถามสำหรับการชุมนุมของกปสบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่คือการล้มระบบทักษิณหรือล้มประเทศไทย
ครับ คุณจอมนี่คือสิ่งที่พิสูจน์
ครับ
สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าว่าสิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยสูญเสียเปล่าประโยชน์และทำร้ายประเทศไทยโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
สี่ห้าเดือนที่เราผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเสียหายเท่าไหร่ไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพอย่าเข้าใจผิดเศรษฐกิจสิ่งต่างๆที่ชาวชาวบ้านต่างชาติต่างเมืองเห็นเนี่ย
ครับ
กับประเทศไทยเนี่ยคุณคิดว่ามันเสียหายไหม
ครับ
มีคนเสียชีวิตไหมบนบาดเจ็บล้มตายไหมสิ่งที่คุณสุเทพทำทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนที่ไปใช้บริการราชการต่างๆไหม
ครับ อืม
แล้วท้ายสุดเนี่ยคุณเห็นไหมว่า
ครับ
เรารออะไรคุณสุเทพรออะไรรอองค์กรอิสระที่จะตัดสิน
ครับ
รอปปชรอศาลรัฐธรรมนูญเอ้าถ้าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะทำไมคุณสุเทพจะต้องลงทุนลงแรงไปปิดล้อมตรงนี้ก็อยู่ตั้งแต่แรก
อืม
เพราะองค์กรกลางเนี่ยมันก็มีตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแล้วถ้าเรายึดถือองค์กรกลางที่จะตัดสิน
ครับ อืม
ที่จะดูซิว่ารัฐบาลทำถูกทำผิดอย่างไรเราก็ไม่จำเป็นต้องให้คุณสุเทพทำแบบนี้คุณสุเทพไม่ต้องไปกำหมัดทำท่าแยกเขี้ยวยิ้มโชว์ฟันอย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีใครตาย
อ่าครับแต่ว่าการชุมนุมหรือว่าการออกมาเคลื่อนไหวของคุณสุเทพเนี่ยทำให้สังคมมีความสนใจต่อเรื่องการปฏิรูปประเทศมีความสนใจต่อการต่อต่อต่อการต่อต้านการโกงหรือการคอร์รัปชันเป็นกระแสที่ตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยมีครั้งไหนมาก่อนปฏิเสธนี้ไหมฮะ
ผมเรียน ผมต้องปฏิเสธฮะเหตุผลปฏิเสธผมจะพูดให้ฟัง
ครับ
ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ที่คุณสุเทพพูดอ้าวสมมุติว่าวันนี้นะมีอย่างที่คุณสุเทพพูดแล้วกันมีการปฏิรูป
อืม
อ่ะคุณคิดว่าการปฏิรูปนี้เป็นการปฏิรูปหลอกๆหรือเป็นการปฏิรูปที่โอ้โหจริงจังจะเปลี่ยนประเทศไทยเลย คุณตอบผมมาสิครับว่าการเมืองมันเป็นแบบไหน
อืม
อ่ะคุณสุเทพพูดมีการปฏิรูปอ่ะคนปฏิรูปก็มีการเมือง
อ่าเขาเขาเขา เขาก็ทำแล้วนะปฏิรูปเนี่ยทำอยู่ทุกวัน
อ่ะถูกโลฮะมีการปฏิรูปก็ต้องมีอ่ะสภาสภาประชาชนนะกลุ่มต่างๆก็เข้ามานะท้ายสุดคุณต้องไปที่ไหนคุณต้องไปที่การเลือกตั้ง
ครับ อ่า ครับ อืม
แล้วคุณไปที่การเลือกตั้งคุณก็ต้องมีการเมือง
อืม
อ่ะคุณมีการเมืองเสร็จแล้ว คุณคิดว่าที่ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันยังไง
ครับ อืม
มันไม่มีความต่างกันครับเพราะว่ามันท้ายสุดเนี่ยการเมืองก็เป็นการเมืองวันยังค่ำสิ่งที่คุณสุเทพพูดเนี่ยอยู่ในโลกพระศรีอาน
ครับ อืม อืม
เราไม่มีทางที่ไปถึงครับสิ่งที่คุณสุเทพจะให้บริสุทธิ์ยุติธรรมทุกอย่างสะอาดบริสุทธิ์ผมพูดเลยฟังง่ายๆนะวันนี้มีข่าว
ครับ ครับ อืม
นะว่าตำแหน่งผู้ว่ากทมเนี่ยได้ใบเหลือง
อืม
สักพักหนึ่งนะครับคุณอภิสิทธิ์จะมาบอกว่ามันไม่กระทบต่อการทำงาน
ครับ
เอาแล้วทำไมสมัยคุณอภิรักษ์ออก
อืม
กกตตัดสินตอนนี้กับปปชตัดสินคุณอภิรักษ์ก็ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าตรงนี้แหละครับเป็นบ่อน้ำบ่อสุดท้ายของพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่สามารถจะปล่อยไปได้เลยเห็นไหมล่ะครับเมื่ออุดมการณ์มาแลกกับความอยู่รอดของพรรคเขาก็ต้องเลือกความอยู่รอดของพรรค
อืม ครับ อืม ครับ
นี่คือการเมืองที่ความเป็นจริงซึ่งจริงๆเนี่ยประชาชนชาวบ้านนี่ต้องเข้าใจฮะ
อืม อืม ครับครับ
ว่าเราไปไม่ถึงหรอกครับ
ททำไมทำไมการที่คุณสุเทพออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของการต่อต้านการโกง ดูแล้วไม่ได้มีความจริงๆมองว่าเป็นการหลอกๆแล้ว
แน่นอนสิครับไอ้นั่นเป็นแผนลวงอยู่แล้วครับเพราะว่ามืออาชีพอย่างพรรคประชาธิปัตย์ต้องการล้มรัฐบาลด้วยกรณีพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ถ้าปล่อยเรื่องนี้ไปเนี่ยปล่อยไปยาวก็ต้องล็อกคอละครับอย่างที่ผมบอกล็อกคอสังคมให้เห็นละครับว่านี่เป็นนิรโทษกรรมมันทำผิด
อืม อืม ครับ
รัฐบาลสะดุดขาตัวเองก็ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อบีบคั้นให้รัฐบาลออกไปไม่พอมีการเลือกตั้งก็ต้องล้อมไม่ให้การเลือกตั้งเพราะถ้ามีการเลือกตั้งต่อไปพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ได้อยู่
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดมีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงคุณคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหรอครับผมเห็นมีการปฏิรูปตั้งหลายครั้งหลายครา
ครับ ครับ อืม
การปฏิรูปเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ในเมื่อเราไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไม่ได้เชื่อองค์กรอิสระ
อืม ครับ อืม
เราทำอย่างนั้นเหรอครับเราไม่ใช่
ครับ
เราทำตามรัฐธรรมนูญ
อืม
เราเชื่อฟังองค์กรอิสระ
ครับ
ตอนนี้เรารออะไรฮะรอองค์กรอิสระใช่ไหมครับปปชศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเอ้าถ้าอย่างนั้นเราจะไปเสียเวลากับสี่ห้าเดือนของคุณสุเทพทำอย่างนี้เพื่อให้บ้านเมืองมันเสียหายเพราะอะไร
ครับแต่คุณชูวิทย์เชื่อเหรอฮะว่าการจัดการเลือกตั้งถ้าเดินหน้าไปแบบนี้เนี่ยมันจะแก้ปัญหามันจะเพิ่มปัญหาหรือเปล่าแล้วการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณสุเทพพยายามที่จะบอกสังคมก็คือว่าเป็นการจัดการเลือกตั้งหรือเป็นการเลือกตั้งที่มันไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีการมันมีการใช้เงินกันมากมายทั้งนั้นเรามาปฏิรูปกันใหม่แล้วมาเลือกตั้งกันใหม่ในกระบวนการที่มันโปร่งใสกว่านี้
ผมถามคุณคำเดียว
ครับ
คุณจอมผมถามคุณคำเดียวว่าทำไมคุณสุเทพคิดได้ตอนนี้อ่ะคุณต้องตอบผมแค่นี้พอแล้วให้ผู้ฟังผู้ฟังทางบ้านได้ฟังว่าเพราะอะไรคุณสุเทพถึงคิดเอาได้เมื่อสองสามเดือนนี้
อืม
เพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าพรบนิรโทษกรรมเป็นต้นเหตุ
อืม
เพราะต้องการล้มรัฐบาล
ครับ
ผมไม่ได้กล่าวกล่าวแล้วครับว่ารัฐบาลไม่ผิด
อืม
นะผมเป็นคนตรงผมก็บอกว่ารัฐบาลก็ผิดผมก็ออกไปไปไล่
อืม ครับ
นะครับแต่เมื่อกฎกติกาเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เรามีอยู่เราเชื่อฟัง
อืม
เราบอกว่าเนี่ยตอนนี้เราต้องลองฟังองค์กรอิสระและองค์กรอิสระจะตัดสินยังไงเอ้าแล้วทำไมคุณไม่เชื่อฟังรัฐธรรมนูญในมาตราอื่นๆเลยเหรอทำไมคุณไม่เชื่อการเลือกตั้งทำไมคุณสุเทพถึงคิดได้เมื่อ
ครับ
สองสาม เดือนก่อนนี้เองว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมทั้งทั้งที่คุณสุเทพก็อยู่ในการเมืองมากว่าสามสิบห้าปีทำไมคุณสุเทพเพิ่งนึกออกเมื่อ
อืม
สองสาม เดือนที่แล้ว
อืม
แล้วทำไมคุณสุเทพถึงต้องทำถึงขนาดนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณสุเทพตัวคนเดียวเพราะคุณสุเทพยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเสียสละแม้กระทั่งครอบครัวเสียสละเงิน
อืม ครับ ครับ
ทองต่างๆทำไมคนถึงคิดไม่ออกคนก็คิดบอกว่าคุณสุเทพเขาเลวน้อย
เออ
คุณทักษิณเลวมากกว่า
ครับ
ก็ต้องไล่เอาคนเลวน้อยละไปไล่คนเลวมากนี่คือตรรกะเหรอครับคุณแทงเขาทีนึงกับแทงสามทีนี่สกลงว่ามันไม่เหมือนกันแทงทีนึงนี่คนดีแทงสามทีนี่คนเลวนี่แหละครับ
อือฮึ อืม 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 อืมครับ
นี่คือตรรกะที่คนกรุงเทพหรือคนชั้นกลางของประเทศไทยเนี่ยคิด
แต่ ครับ อะฮะครับ
อย่าลืมนะครับว่าเราพูดถึงสังคมเนี่ยเราพูดถึงการเมือง
ครับ
คือการเมืองมันเป็นแบบนี้ละสังคมมันพัฒนาขึ้นความรับรู้ของสังคมนี่รวดเร็วสังคมมีอินเทอร์เน็ตสังคมเปลี่ยนแปลงจากคนชั้นล่างเข้ามาเป็นคนชั้นกลางมีความพัฒนามีความคิดขึ้นอยากเห็นบ้านเมืองไปได้ดี
ครับ ครับ
ทุกคนต้องการฮะแต่วิธีการไม่ใช่วิธีการที่คุณสุเทพทำแบบนี้บ้านเมืองมันเสียหายประชาชนเดือดร้อน
อือฮึ อืม
แต่ท้ายสุดคุณสุเทพก็มายืนยันอีกครับว่าต้องรอองค์กรอิสระเอ้าแล้วทำไมคุณต้องทำแบบนั้นอ้าวเพราะอะไรล่ะครับในเมื่อองค์กรอิสระก็ต้องตัดสินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับองค์กรอิสระเป็นเป็นอิสระไม่มีใครมาบีบได้องค์กรอิสระมีความแน่วแน่เราเชื่อฟังศาลเราเชื่อองค์กรอิสระแล้วทำไมคุณสุเทพต้องเสียเวลาไปทำร้ายประเทศไทยถึงห้าเดือนอย่างนี้
อืม อืมอืม ครับ อืม อืมครับ อืมแต่แต่ที่ผ่านมาเรื่องของประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนนะฮะในเรื่องของการต่อต้านการก่อการคอร์รัปชันหรือการโกงเนี่ยเรามีองค์กรอิสระเรามีปปชเรามีหน่วยงานต่างๆมากมายแต่ก็ไม่ทำให้ประชาชนตื่นตัวขึ้นมา เหมือนเท่ากับณเวลานี้ที่กปปสออกมาพยายามที่จะเคลื่อนไหวเรื่องนี้และ
กปปกปปสไปมีผลงานยังไงครับผมอยากทราบ
ก็ทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวและก็พยายามร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการโกงนะฮะ
คุณ แล้วแล้วแล้วเราจะทำให้ปปชทำงานเร็วขึ้นทำให้ปปชตัดสินเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
ครับ
สิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยเป็นในด้านการเมือง
อืม
ด้านการเมืองล้วนๆครับแต่เพียงเป็นหน้าฉากของคุณสุเทพเนี่ยมี backup อยู่ข้างหลังคือพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ถ้าคุณสุเทพต้องการที่จะทำอย่างนั้นคุณสุเทพสามารถทำได้ก่อนหน้านี้แล้วโดยการให้ปปชองค์กรกลางต่างๆเนี่ยตัดสินคดีให้รวดเร็วขึ้น
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างคดีสามร้อยเก้าสิบหก โรงพักทั่วประเทศไทยก็ป่านนี้แหละครับกี่ปีแล้วล่ะครับทำไมไม่ตัดสินล่ะครับทำไมคดีนี้มันไปเกี่ยวข้องกับคุณสุเทพพรรคประชาธิปัตย์หรืออย่างไรถึงไม่เกี่ยวตัดสินแล้วทำไม
อืมครับ อืม อืม
คดีข้าวถึงตัดสินเร็ว
ครับ
คนมันก็จะมองอย่างนี้แหละครับเมื่อความยุติธรรมเนี่ยถูกเขาตั้งคำถาม
อืม
มันจะเป็นปัญหาทันทีเลยครับ
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณสุเทพทำถูกทุกอย่างใช่ไหมครับฝ่ายตรงข้ามทำผิดทุกอย่างรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ใช่ของพรรคประชาธิปัตย์หรือของคุณสุเทพเนี่ยผิดหมดคุณสุเทพทำถูกหมด
ครับ อืม
เอามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ
อืม การการเคลื่อนไหวคุณสุเทพเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการสนับสนุนจากกลุ่มปัญญาชนมีกลุ่มบุคลากรทางด้านสาธารณสุขอะไรต่างๆมากมายนะซึ่งคนกลุ่มนี้ซึ่งการมาร่วมกันในเวทีของกปปสเนี่ย
ครับ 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 และตอนนี้หายไปไหนหมดครับ
ก็ยังยังคงเคลื่อนไหวกันอยู่นะฮะ
น้อยลงแล้วครับ
ฮะ
น้อยถึงขนาดยุบเวทีใช่ไหมครับจากสี่ห้าเวทีไปเหลือเดียวสวนลุมเพราะอะไรล่ะครับ
อือฮึ ครับ
อ่ะต้องบอกสิครับถ้าวันนี้ผมท้าคุณสุเทพว่าถ้าคุณสุเทพเรียกแขกได้เหมือนกับวันแรกที่คุณสุเทพทำผมยอมไปอยู่คุณสุเทพ
อืม
อ่ะคุณลองเรียกได้ไหมแบบวันนั้นเรียกได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะการเมืองเนี่ยมันเป็นการแสดงที่เรียกแขกได้เฉพาะช่วงต้น
ครับ
ช่วงต้นเท่านั้นนะครับช่วงต้นคนออกมาโอ้โหหลายแสนคนอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณสุเทพจบเกมไม่ลงเมื่อคุณสุเทพจบเกมไม่ลงคุณสุเทพก็ต้องตั้งเรื่องให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นและท้ายสุดเนี่ยเมื่อทุนรอนเสบียงกลางล่อยหลอก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในสวนลุมแล้วก็บอกว่ารอองค์กรอิสระจำได้ไหมครับว่าคุณสุเทพร้องหาใครร้องหาอยู่คนเดียวหรอครับไม่เคยร้องหาใครร้องหาทหาร
ครับ อืม ครับ
ร้องเช้าร้องสายร้องบ่ายร้องเย็นนะคนตายก็บอกทหารไม่มาช่วยทหารไม่เห็นมาเลยไม่เห็นอกเห็นใจเลยเห็นไหมครับ
อืม ครับ
แล้วทำแบบนี้แล้วทหารออกมาถ้าถ้าออกมาก็แสดงว่าคุณไม่ได้ฟังรัฐธรรมนูญคุณไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแต่วันนี้คุณสุเทพพูดกลับกันแล้วคุณสุเทพพูดบอกว่ารอองค์กรกลางตัดสินอ้าวถ้าคุณรอองค์กรกลางตัดสินผมว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกครับ
ครับ อืม อืม ครับครับเรื่องของระบอบทักษิณซึ่งก็เป็นประเด็นหลักเหมือนกันนะนอกเหนือจากเรื่องของคือประเด็นการต่อต้านการโกงนี่ก็เป็นเรื่องกระแสหลักที่กปปสพยายามที่จะหยิบมาขับเคลื่อนระบอบทักษิณก็เป็นเรื่องที่พูดทุกครั้งบนเวทีของกปปส
ครับ ครับ ครับ
ความพยายามของคุณสุเทพในการที่จะกำจัดระบอบทักษิณ คิดว่าจะสำเร็จไหมครับสุดท้ายแล้วถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วแน่นอนคำว่าระบอบทักษิณมันจะมีจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็แล้วแต่แต่ สำเร็จไหมฮะในความเห็นของคุณชูวิทย์
คือการที่คุณมีระบอบทักษิณเนี่ยเป็นเพราะว่าระบอบพรรคการเมืองเราเป็นอย่างนี้ เพราะสังคมเป็นอย่างนี้ เหตุที่สังคมเป็นอย่างนี้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย การช่วยเหลือกลุ่มคนชั้นล่างซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญฐานเสียงจำนวนมากบ้านประเทศเราเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมฮะ
ครับ อือฮึ
เป็นไม่ใช่รูปตัดรูปเพชรไม่ใช่รูปห้าเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเมื่อสามเหลี่ยมเนี่ยคนก็จะมองตรงที่พื้นที่ชั้นล่างพื้นที่ชั้นล่างซึ่งมีฐานเสียงเยอะ
อืม ครับ
ซึ่งใครๆก็อยากจะเข้าไป
ครับ
การที่เป็นระบอบทักษิณน่ะมันเน้นอยู่ตรงที่ว่าคนชั้นล่างซึ่งจะได้คะแนนเสียงเลือกตั้งกี่ครั้งผมต้องบอกว่าถ้ายังใช้อยู่ก็คนชั้นล่างก็ต้องชนะแล้วครับเพราะคนชั้นล่างในประเทศไทยมันเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นคนที่คนที่บอกว่า ระบอบทักษิณเนี่ยหรือคนที่เอาพรรคการเมืองเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสองพรรคคือไบพาร์ตี้ที่ผมเคยพูดอยู่ว่ามันเป็นสองพรรคสองขั้วการเมืองซึ่งมีซ้ายมีขวาชัดเจนมันไม่เหมาะสมกับประเทศไทย
อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งใดๆที่ตรงข้ามกับที่คุณสุเทพคิดตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์คิด
อือฮึ
นั่นคือระบอบที่ ไม่ได้อยู่ในความถูกต้องไม่ใช่คนดีเป็นคนที่ไม่ยึดถือเป็นคนที่ไม่มั่นในความยุติธรรมศีลธรรม
อ่า อ่า อืม
นี่คือสิ่งที่ผมพูดตราบใดที่ประเทศไทยยังใช้สองพรรคการเมืองสองขั้วการเมืองขั้วซ้ายขั้วขวาอยู่เนี่ยคุณคิดไหมครับว่าสมัยก่อนเรามีพรรคการเมืองอยู่เยอะทำไมไม่เห็นมีการแตกแยกแบบนี้แล้วทำไมในระยะหลังๆเนี่ยหลังรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีทักษิณเข้ามา
อืมครับ
กลายเป็นขั้วตรงข้ามมีสองขั้วซ้ายสู้ขวาและต่อสู้กันฟาดฟันกันดุเดือดเลือดพล่านสิบปีที่ผ่านมา
อืม ครับ ใน เออในต่างประเทศเขาก็มีขั้วใหญ่สองขั้วเหมือนกันในการปกครองแต่
ประชาชนพัฒนาแล้ว
แต่ไม่มี
ความคิดทางการเมืองพัฒนาแล้ว
ไม่มีการสร้างระบอบอะไรขึ้นมาสู้กันอย่างนี้
ยินยอมที่จะทำตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ต่อสู้ตามระบอบ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ นักการเมืองเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เราจะต้องไปประท้วงข้างถนนก็บ้านนอกต่างประเทศนี้มีไหมล่ะครับ
อืมครับ
ถ้าไม่เชื่อฟังคุณอ่ะผมโอบามาชนะผมขอไปประท้วงข้างถนนประท้วงโอบามา
อืม อืม ครับ
ก็เมื่อไม่เราไม่ยึดกฎกติกาแล้วเราก็พูดไปนะครับไอ้นี่ผิดไอ้นี่เลวไอ้นี่ไม่ดี
อืม
เราพูดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่พูดอย่างนี้แล้วเราจะเอาที่ไหนไปชนะ
อืมครับ
ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับผมอยากจะพูดประเด็นสำคัญก็คือสิ่งที่คุณสุเทพทำปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยเปล่าประโยชน์
ครับ อืม
การที่คุณจะไปให้นักให้ประชาชนเนี่ยฉลาดให้ประชาชนรู้ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนคุณคิดว่าประชาชนไม่รู้หรอครับผมเรียนถามตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าประชาชนไม่รู้ว่ามีการซื้อเสียงประชาชนคิดว่าไม่มีการคอร์รัปชัน
อืม ครับ อืม อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือจะทำให้สำเร็จอย่างไร
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิครับคุณสุเทพทำให้สำเร็จยังไงคุณสุเทพช่วยบอกหน่อยหรือกปปสช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่าวันนี้คุณทำให้สำเร็จยังไงทำได้ยังไงล่ะครับ
อ่า มาร่วมกันปฏิรูปไงครับ
ปฏิรูปยังไงล่ะครับมันในเมื่อคุณต้องรอองค์กรกลาง
อืม
แล้วถ้าคุณปฏิรูปโดยที่คุณไม่ยึดรัฐธรรมนูญไม่ยึดกฎกติกาเนี่ยคุณปฏิรูปได้ยังไงครับในเมื่อบ้านเมืองมันมีสองฝั่ง
ครับครับ
คุณทำของคุณฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยแล้วมันจะไปได้เหรอครับ
อืม ครับเอ๊ะคุณชูวิทย์คำพูดหรือว่าวาทกรรมที่บอกว่าระบอบทักษิณเป็นระบอบที่ทำให้ประเทศนี้เนี่ยมันตกต่ำมันหายนะมันมีการคอร์รัปชันกันเพราะงั้นถ้าไม่กำจัดระบอบนี้ออกไปเนี่ยมันจะทำให้ลูกหลานเราจะไม่มีความเป็นสุขจริงๆแล้วความหายนะของประเทศนี้เกิดจากระบอบทักษิณ
ครับ นี่ไง นี่ไงคือสิ่งที่ผมคอยพูดอยู่เรื่อย
ครับ
ว่าถ้าเกิดผมจะให้คุณจอมเนี่ย กลัวผี
อือ
ผมก็ต้องบอกแล้วครับอุ้ยเดี๋ยวผีจะมาหลอกคืนนี้นะ
อืม
เดี๋ยวทำตัวดีๆ
อืม
หวีผมจะไปหวีนะอย่าไป
อืม
อาบน้ำอะไรที่เรียบร้อยอย่าโผล่ออกไปนะผีดู เดี๋ยวผีจะหักคอเอา
อืม
ผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดอยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ
คนที่เขารู้ทันเนี่ยเขาจะเขาจะเชื่อไหม
อืมอืม
เขาจะกลัวผมไหมถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะต้องกลัวหุยจริงหรือเปล่าจริงนี่
อืม อืม ใช่ อ๋อ
ดูเถอะดูเถอะเดี๋ยวผีจะหักคอ ก็เปรียบเทียบได้กับทักษิณแล้วครับระบอบทักษิณคือระบอบผี
อืม
ซึ่งมีคนปลุกให้มันดูน่ากลัวให้มันดูน่าสยดสยองก็ประเทศนี้อยู่มากี่ปีแล้วล่ะครับบอกว่ามีระบอบทักษิณต่อไปโอ้ยบ้านเมืองจะล่มสลายจะพังทลายเราไม่เหลืออะไรเลย
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ
แต่คุณจอมเพชรประดับคุณกรุณาฟังตรงนี้เถอะครับไอ้ที่มันอยู่ตรงหน้าที่มันจะพังเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ครับ อืม อืม
ที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยที่มันจะพังเนี่ย
อืม
ก็ที่มันปิดถนนที่ไม่ให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
ที่ทำร้ายบ้านเมือง ที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาตรงนี้แหละค่ะกว่าแล้วครับหยิบมือเนี่ยเอื้อมมือเนี่ยถึงแล้วครับแต่ระบอบทักษิณที่คุณพูดเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องพัฒนา
ครับ
ก็เมื่อถ้าก่อไปเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้กับคนชั้นล่างสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางเขาก็จะสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์โดยปริยายพรรคประชาธิปัตย์ไปต่อสู้ในสภาต่อสู้ในระบบก็จะล้มระบอบทักษิณได้
อืม อืม
ถูกต้องชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญทุกอย่าง
ครับ ครับแต่ระบบที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นระบบที่ใช้เงินในการตัดสินในการที่จะได้เข้ามามีอำนาจทางการเมือง
ขอโทษนะครับ
ระบบพรรคการเมืองเป็นไปด้วยเต็มไปด้วยเงินแล้วก็เป็นเจ้าของเงินทั้งนั้นที่เข้ามากุมอำนาจประเทศนี้
ขอขอขอโทษนะครับ
ครับ
ประเทศไหนการเลือกตั้งไม่ใช้เงินบ้างครับ
อือฮึ
เอาช่วยบอกผมสักประเทศหนึ่ง
ครับ
ประเทศอเมริกา ประเทศอังกฤษ
อืม
ประเทศเยอรมันประเทศไหนบ้างครับที่การเลือกตั้งไม่ใช้เงินไม่ใช้ทุนสนับสนุน
แต่เขาใช้เงินแล้วเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันใช่ไหมฮะ
เอ้า ก็นั่นแสดงว่าประชาชนก็ต้องใช้พัฒนา
อ่า
พัฒนาการของประเทศไทยเนี่ยคอร์รัปชันมันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ของระบบ คุณอยู่ๆคุณจะพลิกฝ่ามือโดยที่ว่าให้ประชาชนเนี่ยเดินผ่านศาลพระภูมิโดยไปยกมือไหว้คุณทำได้ไหมล่ะครับ
อืม
ก็นี่คือสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอว่าคอร์รัปชันมันเป็นส่วนหนึ่งเมื่อคอร์รัปชันเนี่ยเป็นอยู่ในวัฒนธรรมอยู่ในจิตใจต้องส่งส่วยต้องดูแลผู้ใหญ่
ครับ อืม
เรื่องต่างๆเหล่านี้มันไม่สามารถแก้ไขโดยการปฏิรูปครึ่งปีปีหนึ่ง
ครับ
ประเทศจีนปัจจุบันก็ยังมีคอร์รัปชันอยู่แต่ว่าน้อยลง ประเทศต่างๆมีน้อยลงแต่คุณจะพลิกฝ่ามือให้ประเทศไทยไม่มีคอร์รัปชันโดยการปฏิรูปโดยระยะเวลาหกเดือนหรือปีหนึ่งด้วยนักการเมืองนี่นะครับแล้วคนพูดก็เป็นนักการเมืองคนพูดก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอร์รัปชัน
อืม อืม อืม
เอ้าแล้วจะทำยังไงคุณจะตัดสินยังไงว่าคุณสุเทพใสสะอาดบริสุทธิ์
อืม ครับ ครับถ้าอย่างนั้น ทำไมทำไมคุณสุเทพถึงยืนหยัดยืดยาว อยู่ได้จนถึงขณะนี้ทั้งๆที่ว่าพฤติกรรมที่ออกมาก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างคุณชูอย่างคุณชูวิทย์หรือแม้แต่เรื่องของเอ่อการพฤติกรรมที่แสดงออกมาเข้าข่ายกบฏในหลายๆกรณีแต่ทำไมยังยืนหยัดยืนยัน ทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ก็ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าเขาจับจริตคนไทยถูก
ครับ
จับจริตคนไทยถูกเหมือนคนไทยชอบดูละครแล้วครับอุ้ยพระเอกนี่รูปหล่อนะ
อืม
โอ้คนดีเหลือเกินรักลูกรักเมียแม่ดูแลพ่อแม่ เราไม่มีคนอย่างนั้นหรอกครับในสังคมไทยสังคมไทยเป็นสังคมที่ต้องดิ้นรนต่อสู้เมื่อมี ฮีโร่มาแล้วบอกว่านี่แหละครับคือทางที่ถูกสังคมตระหนกครับไม่เคยเจออย่างคุณสุเทพคุณสุเทพพูดเช้าพูดสายพูดบ่ายพูดเย็นคุณฟังคุณสุเทพสี่ห้าเดือนติดต่อกันไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะเข้าข้างคุณสุเทพนะ
อืม ครับ
ผมอยากจะเข้าข้างทำไมผมไม่อยากเห็นบ้านเมืองดีคุณจอมทำไมผมไม่อยากจะเห็นบ้านเมืองเจริญคอร์รัปชันไม่มี
อืมใช่ คนมี คนมีคุณธรรมคนมีศีลธรรมอ่า
ทำไมล่ะครับอ้าวทำไมล่ะครับแต่ผมเห็นว่าวิธีการของคุณสุเทพมันผิดนี่คือปัญหาและถ้าคนเนี่ยไปเชื่อฟังคุณสุเทพต่อไปต่อไปเนี่ยเราจะไม่มีกฎกติกาเราจะไม่ต้องปฏิบัติตามเราไปปิดสถานที่ตามใจชอบเราไปล้มระบอบใดระบอบหนึ่งโดยการที่ไปปิดสถานที่ราชการทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ครับ อือฮึ อืม ครับ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บล้มตายวิธีการแบบนี้แหละครับวิธีการที่เราจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยวิธีการแบบนี้แหละครับที่เราจะเชื่อเราบอกว่าคอร์รัปชันเนี่ยจะต้องหมดไปภายในครึ่งปีปีหนึ่ง
อือฮึ อืม อืม
เราเชื่อเหรอครับก็ถามผมสิครับผมอยู่กับคอร์รัปชันผมทราบดีมันไม่มีหมดหรอกครับคุณจอม
อือฮึ ครับ อือฮึ
ตราบใดที่คุณไม่เปลี่ยนวัฒนธรรมจิตใจประเพณีของคนไทยเสียก่อน
อืม
ตัวนี้แหละครับคือตัวสำคัญแต่เมื่อคุณมีฮีโร่อย่างคุณกำนันสุเทพเข้ามากำนันสุเทพบอก ดังให้หมดคอร์รัปชันให้หมดไปให้ประเทศไทยใสสะอาดให้การเมืองบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
แล้วมันก็มีคนหวังดีตบมือชอบใจ แต่ผมถามว่าจะทำได้แบบนั้นไหม
อืม
มันได้หรือครับ
ครับ
มันได้โดยระยะเวลาอย่างนี้ได้โดยวิธีการแบบนี้เหรอครับ
แต่ว่า แต่พลังของชนชั้นกลางในกรุงเทพก็ก็สนับสนุนแนวทางคุณสุเทพค่อนข้างมากเลยนะฮะในการที่จะให้ต่อสู้ให้มีการกวาดล้างการคอร์รัปชันสร้างสังคมเอาความเป็นคนมีคุณธรรมใส่เข้าไปในตัวคนไทยให้มากความเป็นคนดีจะต้องเพิ่มมากขึ้นในสังคมไทยสังคมเราจะได้มีอนาคต
เออเป็นเป็นวิธีการเล่นการเมืองแบบที่สร้างความฝัน
อืม
เออผมบอกคุณคุณคุณจอมว่า
ครับ
ผมจะนำประเทศไทยเนี่ยไปสู่ความรุ่งเรืองสถาพร
ใช่
ทำทุกอย่างให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรือง คุณจอมเชื่อผมเถอะผมทำให้คุณจอม
อืม
คุณจอมรู้ไหมว่าประเทศไทยมีปัญหาคุณจอมเชื่อไหมว่าถ้าเกิดอย่างนี้ต่อไปนะประเทศไทยจะล่มจม
ครับรู้
คุณจอมเชื่อผมคุณจอมต้องทำแบบนี้ แล้วคุณจอมเชื่อไหมล่ะ
อืม
คุณจอมต้องใช้เหตุผลสิครับหลักตรรกะเหตุผลสิครับว่าเอ๊ะถ้าคนพูดเนี่ยเขาอยู่การเมืองมาตั้ง
อืม แล้วความ
สามสี่สิบ ปีทำไมเขาไม่ทำล่ะทำไมเขาจะมาทำแค่เวลา
อืม
สองสาม เดือนนี้ครึ่งปีนี้
ครับ
คือคนกลางเนี่ยที่เป็นคนชั้นกลางของกรุงเทพเนี่ยกำลังหลงจริตและคิดว่าระบอบทักษิณเนี่ยเลวร้าย ต้องทำลายให้หมดไป และประเทศไทยจะใสบริสุทธิ์ ผมไม่เชื่อผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่เชื่อผมยืนยันว่าแม้ระบบทักษิณจะไม่อยู่แต่การเมืองไทยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่ยังเป็นแบบนี้อยู่ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้
อืม และ แล้วเราจะไม่มีแนวทางที่จะปฏิรูปการเมืองให้มันมันดีกว่านี้เหรอฮะ
ต้องใช้เวลา
ครับ
เราต้องใช้เวลาใช้เวลาพัฒนาการเป็นสิบสิบปี
ครับ
เออบ้านเมืองไหนก็เป็นแบบนี้แหละครับมันไม่มีใครที่ที่เขาเปลี่ยนการเมืองภายในเวลาครึ่งปีปีหนึ่งแล้วทุกอย่างใสบริสุทธิ์มันไม่มีครับแม้ว่าทางระบบทหารเข้ามาเถอะถึงแม้จะมีฮีโร่เข้ามาเถอะประเทศไทยมันก็เป็นแบบนี้วิธีการที่ทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปมันต้องใช้เวลา
อืมครับ อืม
ใช้ความกล่อมเกลาของสังคมใช้การเรียนรู้พัฒนาคนใหม่ๆขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วใช้เวลาอ่ะผมพูดเลยสิบปี
อืม ครับ อืม
อ่ะผมยังไม่รู้เลยว่าสิบปีนี่มันจะแก้ไขได้หรือเปล่าไอ้สิ่งที่คุณสุเทพพูดภายในระยะเวลาครึ่งปีเนี่ย
ครับ
เผลอๆยี่สิบปี
อืม
อ่ะแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้ต่อไปเราไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปเชื่อฟังใครคนใดคนหนึ่งแล้วมาทำร้ายบ้านเมืองเราเอง
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่ผมต่อต้าน
ครับ
และถ้าสิ่งที่คุณสุเทพทำถูกเนี่ยต่อไปทุกคนก็ทำแบบคุณสุเทพสิครับวันหนึ่งเกิดมีฮีโร่ชื่อสุเทือกขึ้นมาเอาสุเทือกอยากจะปิดกรุงเทพอยากจะชัตดาวน์เอา
อืม อืม
เราอยากจะล้อมสถานที่ราชการคุณทำแบบนี้คุณอนุญาตให้ทำใช่ไหม
ครับอืม ที่เขียนไว้ใน Facebook บอกว่าถ้าเกิดคุณสุเทพกำจัดระบอบทักษิณไปได้
ครับ
<laughs> ก็จะสร้างอนุสาวรีย์ให้คุณสุเทพผู้กำจัดระบอบทักษิณเพื่อเป็นการแสดงเห็นถึงการทดแทนคุณแผ่นดิน
ต้องทำ ถ้ามีบุคคลอย่างนี้เนี่ยแล้วทำให้ประเทศไทยคุณจอมถ้ามีคนทำแบบนี้ให้กับประเทศไทยจริงๆเนี่ยเราไม่กราบไหว้บูชามันจะไหวหรือครับ
อันนี้คือการ ประชด อ่า
คนที่ยอมเสียสละทุกอย่างเสียสละเพื่อบ้านเมืองเสียสละตัวเองเสียสละชีวิตยอมเอาเงินเอาทองออกมายอมทำงานทุกอย่างโดยไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นทั้งๆที่อดีตเนี่ยก็เป็นนักการเมือง
อืม
ซึ่งเป็นคนประสานงานพรรคการเมืองทุกพรรคจัดตั้งรัฐบาล
อืม
การเป็นนักการเมืองคือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ถ้ามีบุคคลอย่างคุณสุเทพกระทำการแบบนี้จริงอย่าว่าแต่สร้างอนุสาวรีย์เถอะครับ
อืม
ให้ผมบอกจะให้ลูกหลานไปกราบไหว้กราบเช้ากราบสายกราบบ่ายกราบเย็นผมจะกราบตลอดถ้าบุคคลคนนี้ทำให้ประเทศไทยใสสะอาดแบบที่พูดได้
อืม อืมครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มา
ครับ
ระบายอารมณ์หรือเปล่า
ครับไม่ใช่หรอกครับเป็นสิ่งที่ผมพูดความจริงอยู่เสมอ
ครับครับ อ่าใช่ครับครับขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ
เอาละครับอันนี้คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับพรุ่งนี้รายการฟันธงหยุดหนึ่งวันนะครับแล้วก็วันพฤหัสก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพฤหัสก็จะมาเจอกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ